วันนี้อยู่ที่บขสลำปางเดินทางเข้ากรุงเทพกับรถ บางกอกบัสไลน์มาตรฐานมหนึ่งพหรือรถปหนึ่งพิเศษ สามสิบเอ็ดที่นั่ง รอบสองทุ่มยี่สิบห้านาที ครับ
ลงไหนคะ
หมอชิตครับ ที่ชาร์จ ยู เอส บี จะอยู่ใต้ พนักวางแขน ที่ปรับเอนเบาะ ปุ่มปรับ แผ่นรองน่อง ห้องน้ำมันอยู่ข้างหลังรถ มันมีโถสุขภัณฑ์โถปัสสาวะอ่างล้างมือถังขยะชินเซ็ตซู สายสีดชำระ ที่ปรับแผ่นรองน่อง ภายในรถมีกล้องวงจรปิดสองตัว ด้านหน้าและด้านตรงกลางณ ขณะนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบห้านาที ได้เวลาออกจากบขส ลำปางแล้ว ค่าโดยสารรถเที่ยวนี้ห้า ห้าร้อยเก้าสิบหกบาท จองตั๋วล่วงหน้าได้ที่แอปบัสเอ็ก อย่าลืมกดติดตามช่อง ยูทูบ Nakhon Pathom Station TikTok Nakhon Pathom Station เฟซบุ๊ก Nakhon Pathom Station รถเที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหาร ที่ร้านครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอถลบาท โดยจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาที
ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่การเดินทางกรุงเทพมหานครระยะทาง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมง สามสิบสอง นาที ตามแผนการเดินรถจะถึงปลายทาง สี่นาฬิกาห้าสิบห้า นาที พนักงานขับรถคุณวัฒนาและคุณสุพัฒน์ ดิฉันอาทิตยายินดีรับใช้ค่ะ หากผู้โดยสารลงจุดใดโปรดแจ้งอาทิตยาได้ค่ะ รถคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารคือเบาะปรับเอนนอนเบาะปรับรองน่องที่ปรับทิศทางความเย็นและที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์หรือห้องน้ำอยู่ด้านท้ายรถ หากเกิดกรณีฉุกเฉินสามารถออกได้สามจุดคือ หลังคารถสองจุดแถวด้านหน้าเบาะสุดท้ายหนึ่งจุดค่ะ ถังดับเพลิงมีสองถังอยู่ด้านหน้าและประตูทางออกฉุกเฉิน กระจกนิรภัยมีสองบานสังเกตสติ๊กเกอร์ติดอยู่หน้ากระจกค่ะกฎหมายข้อบังคับผู้โดยสารห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นบางกอกบัสไลน์จำกัดความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสำรองที่นั่งครั้งต่อไปได้ที่บางกอกบัสไลน์ทุกสาขา หรือ call center หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งห้า หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งห้า ขอให้ท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้ อาทิตยายินดีรับใช้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สำหรับบริการเที่ยวนี้บริการผ้าห่มหนึ่งผืนใช้สำหรับในการห่มบนรถเท่านั้น
แวะรับผู้โดยสารที่จุดบริการลูกค้าสมบัติทัวร์บางกอกบัสไลน์ สาขาเกาะคา สมบัติทัวร์เกาะคา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สมบัติทัวร์เกาะคา รับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว แจกขนมปังสองชิ้น น้ำดื่มหนึ่งขวด
อีกสักครู่บริการบางกอกบัสไลน์จะนำพาผู้โดยสารทุกท่านยังจุดพักรถต้นกำแพง อำเภอสลบบาท จังหวัดกำแพงเพชร โดยจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาที พร้อมจะเปลี่ยนพนักงานขับรถ
ขออภัยนะคะด้วยสำหรับผู้โดยสารอีกสักครู่รถจะพักให้ผู้โดยสารรับประทานอาหารไม่เกิน ยี่สิบ นาที ผู้โดยสารสามารถนำตั๋วแลกเครื่องดื่มหรือรับประทานอาหารทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยปรับเบาะให้อยู่ในระดับเดียวกันเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารผู้โดยสารจำป้ายข้างรถไว้ เก้าหนึ่งขีดสาม มหนึ่งพ หก เก้าหนึ่งขีดสาม มหนึ่งพ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รถกำลังเลี้ยวเข้าสู่ครัวต้นกำแพง อำเภอตลบาท จังหวัดกำแพงเพชร บริเวณในร้านต้นกำแพงจะมีมินิมาร์ท ก๋วยเตี๋ยวร้านอาแกงห้อง วี ไอ พี ประเภทรถปหนึ่งพิเศษสามารถใช้บริการห้อง วี ไอ พี ได้ ในชุดนี้ประกอบไปด้วยข้าวต้มหนึ่งถ้วย ผักบุ้ง ผักกาดดอง ไข่เจียว ไข่เค็ม แกงจืดฟักหนึ่งถ้วย อันนี้หมดเวลาจอดพักรับประทานอาหารแล้ว ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถมาตรฐานมหนึ่งพ หรือมสี่พ สามารถใช้บริการห้อง วี ไอ พี ได้ เราจะต้องทำการยูเทิร์นกลับฝั่งเพื่อเข้ากรุงเทพครับ ฝั่งนี้จะเป็นจุดจอดพักรถของบขสเก้าเก้า เด่นเพิ่มคือตอนเข้าหมอชิต สี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาที บริการบางกอกบัสไลน์ได้นำผู้โดยสาร ทุกท่านมาถึง ทางกรุงเทพมหานครแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่รถจะทำการเข้าส่งผู้โดยสาร ที่ขนส่งหมอชิตสองและอู่สุคนธสวัสดิ์ หากชื่นชอบในการนำเสนอคลิป ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Nakhon Pathom Station TikTok Nakhon Pathom Station ไว้ณที่นี้ด้วย ฝากอุดหนุนสินค้ากลุ่มแม่บ้าน ดอกไม้ติด หน้าอก ทำจากเจ็ดบาท ดอกละหกสิบเก้าบาท ซื้อครบสองดอกส่งฟรี ฝากอุดหนุนช่องด้วยนะครับ ตอนนี้รถกำลังวิ่งผ่านหน้าศูนย์นครชัยแอร์
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราได้ส่งผู้โดยสารสู่หมอชิตโดยสวัสดิภาพโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่าน ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำการบริการสำรองที่นั่งครั้งต่อไปได้ที่บางกอกบัสไลน์ทุกสาขา หรือ call center หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งห้า หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งห้า โอกาสหน้าทิตยายินดีรับใช้ท่านอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขณะนี้บริการบางกอกบัสไลน์ ได้นำพาผู้โดยสารทุกท่านมาถึง ขนส่งหมอชิตสอง เวลา ห้านาฬิกาเจ็ดนาที เลยกำหนดมานิดหน่อย ตามกำหนดจะถึง สี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที อันนี้ขนส่งหมอชิต ช่วงไม่ ตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้า จะให้แท็กซี่เข้าไปรับผู้โดยสารด้านใน เพื่อป้องกัน แท็กซี่ป้ายขาวด้านนอก และมิจฉาชีพด้านนอก หากชื่นชอบในการนำเสนอคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าด้วยนะครับ เป็นดอกไม้ติด ติดหน้าอกทำมาจากปลาหล่อละ หกสิบเก้าบาท ซื้อครบสองดอกส่งฟรี ซื้อดอกเดียวขอคิดค่าส่ง ยี่สิบบาท ขณะนี้รถกำลังจะเข้าชานชาลาเพื่อส่งผู้โดยสาร ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้อรุณสวัสดิ์ สวัสดี